เมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน เรามักจะตั้งคำถามเกี่ยวกับจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาล และในครั้งนี้ จักรวาลเองก็เหมือนจะตั้งคำถามกลับมาหาเรา ผ่านภาพที่น่าทึ่งจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บบ์ James Webb Space Telescope ของนาซา กล้องเจมส์เว็บบ์ได้จับภาพของดวงดาวสองดวงที่กำลังก่อตัวในกลุ่มดาวเวลา ห่างจากโลกประมาณ 1,470 ปีแสง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ในพื้นหลังของภาพนั้น มีโครงสร้างที่ดูคล้ายกับเครื่องหมายคำถามปรากฏอยู่ โครงสร้างคล้ายเครื่องหมายคำถามนี้ เกิดจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเลนส์โน้มถ่วง ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อมวลของวัตถุขนาดใหญ่ อย่างกระจุกดาราจักรทำให้แสงจากวัตถุที่อยู่เบื้องหลังถูกบิดเบือนและขยายภาพ นักดาราศาสตร์เชื่อว่า โครงสร้างคล้ายเครื่องหมายคำถามนี้ เกิดจากการรวมตัวหรือปฏิสัมพันธ์ของดาราจักรสองแห่ง ซึ่งการบิดเบือนของแสงทำให้เรามองเห็นเป็นรูปทรงดังกล่าว ภาพนี้ได้รับความสนใจอย่างมากจากสาธารณชนและนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก หลายคนตั้งคำถามว่า จักรวาลกำลังส่งสัญญาณอะไรถึงเรา หรือเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่น่าทึ่ง การค้นพบนี้ไม่เพียงแต่เป็นภาพที่สวยงาม แต่ยังช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจถึงกระบวนการก่อตัวและวิวัฒนาการของดาราจักรในจักรวาลยุคแรกเริ่ม แม้เราจะมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าในการสำรวจจักรวาล แต่ก็ยังมีคำถามมากมายที่รอการค้นพบ และบางครั้ง จักรวาลเองก็เหมือนจะตั้งคำถามกลับมาหาเรา ผ่านภาพที่น่าทึ่งเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ช่องวันหนึ่งบนโลกนี้ กำลังใจจากคุณผู้ชมและยอดผู้ติดตามช่อง จะทำให้เราสามารถผลิตคลิปต่อไปได้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ